ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็คนะจ๊ะเราอยู่กับปาร์ตี้ ของ ค่าย PG นี่แหละไปเรา เริ่มเกมกันเลยดีกว่า เราทุนมา 1,000 บาทนะเหมือนเดิมเลยเล่น bet 100เปิดสัก10 ครั้งพอแล้วก็เริ่มกันเลย มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายก่อนอื่นก่อนใดเลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ กดสมัครกันด้วยนะจ๊ะดูแล้วก็ถ้าสนใจก็คือกดสมัครได้เลยหรือจะดูให้จบก่อนก็ได้ นะ เกมนี้ก็ เป็นหนึ่งในชุดเกมใหม่แหละไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นเลย หยิบมาเล่นอยู่2 ครั้งครั้ง2 ครั้งมั้งที่มาเล่นให้ดูอะ เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไง แต่ดูทรงแล้ว โหดูดิแต่มันมานะดูดิตัวแพงอะมาเต็มเลยแต่มาคนละที่กันเลยมาไม่ต่อกันสักทีนึง ยังเลยฟีเจอร์อะไรยังไม่เข้าเลยสักอันหนึ่ง เหลืออีก2 ครั้ง เอาดีวะนี่ไง30ครั้งสุดท้าย เข้าตามไม่มาด้วยเหลือ300เดี๋ยว หมุนมือซะมั่ง หมุนมือไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน300เอง หรือ300เอง มันต้องมาแหละต้องมาบ้างแหละ เอ้ยมาว่ะ10 บาท50หรือ100 140มาอีก50เรียบร้อยนิ่งเลย เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน ไม่ต้องตกใจเมื่อกี้ ไปเอาตังค์ใหม่แล้วเราไปเข้าไปเอาตังค์มาใหม่มาอีก1,000ดูดิ ดูดิมันจะเป็นไงเมื่อกี้เราเล่นล้มหมดตัวเลย ต้องขออนุญาตไปเอาตังค์ก่อนเลยต้องเพิ่มตังค์เลยนี่เราเสียไปแล้วนะ1,000 <coughs> จริงๆนี่เราเสียไปแล้วนะ1,000แต่ว่า รอบนี้จะเข้าไหมอ่ะ แต่สีแดงกับสีเขียวมานะขาดสีเหลืองนะ หรือว่าสีเหลืองไปแล้ววะไม่ทันได้ดูเลย เอาสีเขียวมาก่อนดีกว่านี่ เรียบร้อยสีเขียวเปลี่ยน มาอีก100มาอีก50สีแดงสีแดงยังไงสีแดง โอ้ยมา360 1,700โอ้ยแตกด้วย60 กว่าตัว เท่ากับว่าเหมือนเข้า scatter ทีนึงนะ หูย หลังจากเมื่อกี้ตังค์หมดเลยนะเมื่อกี้มันเล่นตังค์หมดกระเป๋าเลยนะนี่ไปเอาเข้ามาเพิ่มอีก1,000เท่ากับว่าวันนี้เรามีทุนอยู่2,000เลยนะ เราทุนเข้ามาเพิ่มนะ เอา2,000นี่คือกำไรว่ะกำไร1,800แล้วดีไหมถือว่าดีไหม เมื่อกี้ตัดไปช่วงนึงตัดไปเอาตังค์เข้ามา รางวัลก้อนโตไปเลย เท่าไหร่ 3,350 บาท ตอนนี้ยอดต้นทุน เหลืออยู่ที่ 4,200 เท่ากับว่าหักไป 1,000 เหลือ 5,000 เอ้ยเหลือ 3,200 แล้วนี่กำไรนะ โอ้ยได้กำไรแล้วอย่างนี้ก็ นิ่มๆอยู่เด้อ ไม่ถือว่าแย่ เอ้ามาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้ววาย มาอีก180ยังนิ่งอยู่นิ่งอยู่50 บาทมาก่อนเลยสีเขียวได้สีเขียวมายังไงโอ้โหเปลี่ยนเป็นหูฟังเสียดายอ่ะสีไม่โดนสีเลย ไม่โดนไฟเลย ยังโดนไฟสีแดงอยู่ ยังโดนไฟสีแดงอยู่ถือว่าโดน ยังไงก็ถือโอ้ยได้อยู่ได้สีเขียวต่อ โอ้เปลี่ยนตรงสีเหลืองหน่อยดิ โอ้เปลี่ยนจริง เปลี่ยนจริงแต่ไม่แตก ต้อง5ตัวขึ้นนะนึกว่า4ตัว อ่ะ ครั้งสุดท้าย ได้กำไรอยู่นี่ถือว่าได้กำไรกลับมางั้นพอก่อนดีกว่าเมื่อกี้เราเสียไปรอบนึงถ้าเราดื้อเล่นนะเดี๋ยวมันจะแย่นะ มันจะแย่กว่านี้นะสีเขียวมาก่อนเลยเปลี่ยนตัว เอ้ามาอีก50ก็ยังดี ครั้งสุดท้าย มาเลยสีเขียวมาด้วย เฮ้ยได้สีเขียวทีเดียวเหรอ สีอื่นนะ โอ้โหเปลี่ยนแต่หูฟังวะอ้าวโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนอย่าดื้อเล่นเลยเมื่อกี้เราเล่นไปแล้วเราเสียไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเรากู้สถานการณ์กลับมาได้เท่ากับว่าเราได้ทุนเราได้กำไรมา 2,400 ถือว่าดีมากๆเพราะฉะนั้น วันนี้ไปก่อนอยากให้เล่นเกมอะไรบอกเลยนะมันไม่ได้มีได้กันทุกวันมันต้องมีเสียบ้าง มันเรื่องปกติของการเล่นนะ วันนี้ไปก่อนเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ไปละบ๊ายบาย